หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับผมมาฮะเดี๋ยวเรามาอัปเดต ruby การต่ออีกเช่นเคยเลยก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับซีรีส์เก็บดอง ruby นะครับผมครบ 7,000 ruby เมื่อไหร่เราก็จะมาหาเปิดเกียร์เมื่อนั้นนะครับผมซึ่งรอบนี้ผมเก็บเป็น ไอ ดี ที่สี่นะครับผมนะ ก่อนหน้านี้เก็บเป็น ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี ที่สองไปเนาะก็ ถึงเป้าหมายอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นดูอีกเป้าหมายนี้แล้วกันอีก ไอ ดี นี้อีกเป้าหมายหนึ่งแล้วกันนะผมว่าจะเก็บถึงอะไรยังไงเวลาไหนเนาะก็อ่ะช่วยให้กำลังใจผมหน่อยในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละ อี พี กันแล้วกันนะครับผมนะส่วน อี พี นี้รอบนี้อ่าสัปดาห์นี้ก็จะเป็นอัปเดตในส่วนของเป็นรอบอ่า อี พี ที่ 31 แล้วกันนะครับผมนะซึ่งก็เคยทำไปแล้วแหละนะผมมันแต่ว่ามันโดนลบเนาะไอตอนที่มันอัปเดตล่าสุดนะสำหรับอ่าซีรีส์นี้นะครับผม อืมก็โดนลบเพราะอะไรอะไรยังไงก็อ่ะเคยพูดไปเคยพูดถึงเคยบอกไปแล้วแหละนะฮะเออว่ามันเป็นเพราะอะไรเนาะอืมผมก็ขอไม่เล่าสู่กันฟังอีกทีแล้วกันนะเพราะว่ารู้สึกเครียดจังเลย <laughs> แหม่นึกถึงแล้วมันเครียดเลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็คงจะไม่โดนลบแล้วแหละนะครับผมน่าจะเป็นอ่าน่าจะแบบว่ากลับมาปกติแล้วแหละนะครับผมอืมนะฮะมาเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดต ruby เลยก็แล้วกันนะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมส่วนสัปดาห์ที่ผ่านมานะไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้วแหละก็ไม่ได้อัปเดตนานจริงนะครับผมแต่ว่าล่าสุดเนาะในส่วนของ อ่า สัปดาห์ที่แล้วเนาะเอาล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วดีกว่านะเพราะว่าวันนี้ก็ได้รับอีกเนาะเป็นวันวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะวันรับ ruby นะครับผมอืมสัปดาห์ที่แล้วผมจำได้เลยว่าผมจบลีก ทองหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมส่วนใหญ่ผมจะจบแค่ทองหนึ่งนะ ผมพยายามเก็บเอ่อผมพยายามจบทองสองเอ้ยไม่ใช่ ทองอ่าเพชรหนึ่งเอ้ยเพชรสามให้ได้อยู่แต่มันก็ไม่ได้นะผมเพชรหนึ่งมันยากจริงผมทำไม่ได้นะ <laughs> ช่วงนี้ช่วงนี้มันคะแนนเฟ้อมากๆเลยมันทำได้ยากนะครับผมถ้าจะทำจริงมันต้องดันตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ แต่ก็ไม่เอาดีกว่านะฮะ <laughs> อ่ะผมขออนุญาตอัปเดตในส่วนของ ไอ ดี ที่สี่ไปด้วยหน่อยแล้วกันนะผมสักเล็กสักน้อยเนาะ ก็ก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นตรงนี้เนาะว่าผมก็ได้ลองปั้นแล้วก็หยิบมาเล่นดูแล้วนะในส่วนตัวของโคนี่เมดนะครับผมนี่เลยนะฮะนี่ ทำเป็นเก้าดาวเวลร้อยหกสิบเหมือนกันนะครับผมกับ ไอ ดี ที่สามนะ ก็เดี๋ยวมาลองใช้ลองเล่นดูในส่วนของเดือนนี้ดูก่อนว่า ไอ ดี เนี้ยมันจะเป็นอะไรยังไงไหวไหมผมก็ใส่เกียร์ประมาณนี้นะก็ ถามว่าบางไหมก็คงน่าจะบางเลยนะไม่ไม่รู้นะว่าบางมากน้อยขนาดไหน <laughs> แต่มันก็ถามว่ามีพลังชีวิตไหมมีอยู่นะครับผมประมาณจุดหนึ่งนะใช่ไหมตรงนี้ อ่าแล้วก็หลบร้อยต้านร้อยอยู่นะ ถึงอยู่นะถ้าจำไม่ผิดนี่เลยนะครับผม ก็น่าจะหลบ skill ได้ดีขึ้นเยอะเลยนะ ในส่วนของเกียร์ ประมาณนี้นะครับผมไม่รู้นะว่าผมใส่เกียร์ประมาณนี้มันจะใช้งานได้ดีไหมแต่ผมมีเกียร์ประมาณนี้ก็เลยใส่ประมาณนี้นะเออ ก็ อย่าว่ากันเลยนะถ้าผมใส่ผิดนะครับผม <laughs> แต่ผมเชื่อผมคิดว่าผมก็น่าจะโอเคแหละเพราะว่าผมมีเกียร์แค่นี้จริงๆนะก็เลยใส่ประมาณนี้เนาะ ก็ลองเล่นดูแล้วมันก็หลบได้ดี เลยแหละนะครับผมมันมันแบบไม่ได้โดนง่ายกว่าที่คิดนะเออมันหลบได้ดีอยู่ นะอืม เดี๋ยวก็มาลองเล่น พี วี พี ด้วยสักตาสองตาสักหน่อยละกันนะครับผมเนาะ ส่วนดาวตกนะครับผมนะอ่าก็ใกล้จะ ได้ทุบเต็มทีแล้วนะครับผมดาวตกนะ อ่าพอทุบปุ๊บได้ตัวกระชากเยอะๆมาหรือได้รางวัล ที่อ่าหนึ่งที่สองอ่ะที่หนึ่งคงได้ยากเนาะที่สองก็อาจจะเห็นบ้างนะผมแต่ก็คงจะน้อยมั้งส่วน อ่าส่วนของรอบที่แล้วอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยได้เห็นเพื่อนๆได้มาพูดคุยกันเนาะว่า อ่าได้กัน อ่ารางวัลที่สองอะไรประมาณนี้นะครับผมนะนี่เลยนะครับผมรางวัลที่สองเนาะ ส่วนใหญ่จะเห็นรางวัลที่สามน่ะเยอะขึ้นนะครับผมได้กบเก้าดาวหนึ่งตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ลุงก้อนหนึ่งนะผมการันตีเนาะก็ก็คือได้รางวัลที่สี่นะผมกบ hyper หนึ่งตัวนะฮะ ส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นหลักๆหาให้ไม่ได้เยอะๆมากมากที่สุดก็จะเป็นในส่วนของตัวกาชานะสิบใบก็ได้ยิ่งดีนะผมรางวัลที่ห้าเนาะ <laughs> เออ หรือว่าจะเป็นกบอัลตร้านะผม กบดำนะรางวัลที่หกนะครับผม หาตัวกระชาเยอะๆแล้วก็กบเนาะถ้ามันไม่ได้ในส่วนของรางวัลที่หนึ่งกับสองนะครับผมอย่างน้อยก็ได้สามก็ได้นะผมกบเก้าดาวหนึ่งตัวนะไอดีนี้ก็ กบเก้าดาวก็ได้มาก็ เยอะอยู่นะไม่ใช่เยอะสิก็มีเยอะอยู่นะผมตอนนี้ดองไว้เยอะอยู่น่าจะสามตัวมั้งก็ขาดอีกตัวหนึ่งก็ปั้นแม็กได้ตุ่อ่าหนึ่งตัวอยู่นะครับผมไหนดูดิ ถ้าจะไม่ผิดมีอยู่นะ เอ่อ เลียวนาดนะครับผมนี่เลยนะฮะ อ่า ก็ตัวเกมแจกตรงทุบดาวตกก็คือ ถ้ามีสองก้อนลุงก็ลองลุ้นดูเผื่อได้รางวัลหนึ่งหรือที่สองแต่ส่วนใหญ่ มันคงจะเป็นรางวัลที่สามแหละนะถ้าได้รางวัลอ่าถ้าได้ก้อนดาวตกสีรุ้งสองก้อนนะฮะ ก็ใกล้แล้วแหละนะครับผมใกล้จะได้ทุบแล้วแหละก็ ประมาณอีกสามวันเนาะมันสะสมตรงเนี้ยเห็นไหม สามวันนะผม แต่มันก็คงจะเหลือสองวันมั้ง เออ สองสามวันนี่แหละอ่ะพูดพูดง่ายประมาณนี้นะครับผมแล้วก็รอเวลาอีกประมาณ สองสาม วันเพื่อ อ่าสรุปผลนะครับผมแล้วก็วันถัดไป ก็จะได้ทุบกันนะครับผมมาทุบพร้อมกันก็น่าจะเป็นของเดือนนี้แหละนะครับผมอืมน่าจะได้ทุบเดือนนี้แน่นอนส่วนจะเป็นทุบมาเสร็จปุ๊บแล้วจะได้เปิดในของตู้กาชาแสงมืดเก่าหรือ อันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม แสงมืดเก่าจะมาไหมไม่รู้ แต่ว่าตู้นี้มันมาแล้วอาจจะอาจจะได้มาทุบเสร็จปุ๊บแล้วก็เปิดหาบินโดก็ได้นะผมนี่แหละผมก็อยากได้อยู่ มาเดี๋ยวผมลองเปิดสัก สองใบแล้วกันสองรอบ เอ้ยไม่ใช่สองใบสิสิบใบนะผมสองรอบเนาะเผื่อฟุกได้นะ แบบก็เห็นเพื่อนๆพูดคุยกันมาเนาะว่า อ่ะมันได้ง่ายอยู่ออกง่ายอยู่ มันก็ออกง่ายจริงนะสำหรับผมผมก็มันออกง่ายอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้ออกตัวบินที่เราต้องการไง เราต้องการบินในสองบินดุเนาะนี่ตัวนี้เลยนะผมโคนี่เนี่ย โคนี่พูดนะผมนี่เลย อ่าอยากได้เนาะเออมันโหดจริงมัน ใช้ดีจริงอ่ะดีกว่าตัวตัวอื่นๆตัวอื่นๆเลยนะผมตัวบินเนาะ อ่ามัน damage skill มันมันไม่มีนะ มันไม่มี damage skill มันมีแต่ตีธรรมดานะครับผม อืม แบบเน้นมาตีป้อมก็โอ้โห แรงเกิน นะครับผม อ่ะ มาอีกสักใบหนึ่งไอ้รอบหนึ่ง จัดไปฮะ เดี๋ยวค่อยไปรับ ruby กันนะครับผม ดูดิว่าผมจะ ได้ในส่วนของ รอบเนี้ย อี พี นี้อัปเดตเป็นกี่ ruby แล้ว โอ้โห สรุปมันไม่ได้นะ ส่วนไอ้ตู้นี้เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเปิดอีกคลิปหน้าแล้วกันนะ ไม่ใช่สิ อ่า ผมน่าจะ อืม ผมไม่รู้ว่าผมจะลงคลิปไหนก่อนนะ ระหว่างเปิดกาชาแล้วก็ ในส่วนของคลิป อัปเดต ruby นะ <laughs> ก็คงจะได้เห็นเปิดแหละนะครับผมนะ ในส่วนของ ไอ ดี นี้นะครับผมเปิดกาชาหาตัวบินนี่แหละนะ เพราะว่าก็ อยากจะมาเล่นสายการบินสักหน่อยนะผม ถ้าจำไม่ผิด ไอ ดี เนี้ยผมเคยเล่นสายการบินอยู่นะ เออ ตอนโน้นอ่ะผมจำได้ว่าผมยังไม่ค่อยได้ตัวโหดขนาดนี้นะครับผม อืม ก็เลย ได้เล่นเป็นสายการบินนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดผมปั้นตัวกบบินนะ จำได้จำได้ เดี๋ยวผมพาดูแป๊บหนึ่งนะ อ่า สายว่องไวนะครับผม นี่ไง อ่า ผมปั้นแล้วนะผม ตอนนั้นปั้นมาปุ๊บแล้วก็จบลีกได้เยอะเลย ไอ้ได้สูงเลยนะครับผม อืม พูดแล้วก็ลองกลับมาเล่นดีไหมเนี่ย <laughs> เอามา เดี๋ยวไปรับ ruby เลยกันแล้วกันนะฮะ อ่า เห็นเป็นรูปไฟด้วยก็คงน่าจะมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับ พี วี พี หมุนเวียนเนาะ อ่ะสำหรับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมวันอาทิตย์เนาะ อ่า รับ ruby นะครับผมนะ reset ลีกเรียบร้อยเนาะ ก็ได้รับ ruby เป็น หนึ่งร้อย ruby นะครับผมนะสำหรับ อี พี นี้ได้อัปเดตก็ เป็นเท่าไหร่ สองพันสองร้อย นะครับผม อืม จบลีกทองหนึ่งได้หนึ่งร้อย ruby โอเค สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ruby นะครับผม ไปหาให้มันได้ครบเป็นเลขกลมเป็นสามร้อยดิ อ่า อยากได้ให้มันกลมๆสวยๆสักหน่อย อ่า ขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะ รับจากตรงนี้เลยนะครับผมนี่ง่ายๆนะฮะอ่าหาได้อีกแหล่งหนึ่งก็ตรงนี้นี่แหละนะครับผมสมุดสะสมเนาะ แล้วก็เลื่อนขั้นเวลนะครับผมเลื่อนเวล อ่าได้รับ ruby สิบ ruby มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม หรือเท่าไหร่อะไรไงลืมแล้วแหละนะผมไม่ค่อยได้อัพเลยนะผมผมเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้ฟาร์มสักเท่าไหร่นะโอเคก็ รวมทั้งหมดเป็นสามเอ้ยไม่ใช่เป็น สองพันสามร้อย ruby นะครับผมนะอ่า ก็ ถือว่า อ่ะได้มาอีกก้าวหนึ่งนะครับผม <laughs> เอออัปเดต ruby มาก้าวหนึ่งนะเออหนึ่งเก้าขั้นเล็กๆนะครับผม ก็เพื่อนๆคนไหนเพิ่ง เริ่ม ในส่วนของการเก็บ ruby ก็อ่ะสู้ๆต่อไปครับผมมันเดี๋ยวมันก็ถึงเหมือนผมเลยครับผมพันสองพันอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมันก็ถึงนะครับผมค่อยๆเก็บค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมันก็อ่าได้ถึงเยอะๆขนาดนี้ได้นะครับผมนะอุ้ยรอบนี้เป็นเสาไฟเนาะอุ้ยก็เล่นยากอยู่เหมือนกันนะ หมุนเวียนนะครับผม <coughs> ผมไม่ค่อยชอบเสาไฟสักเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นเสาธาตุอื่นเนี่ยผมพอจะไหวอยู่นะครับผม จัดไปฮะเพราะว่าเสาไฟเนี่ยมันทำให้ ranger ผมแบบตายเร็วเหลือเกินนะฮะ <laughs> มันโดนเผาไหมเอาดูดิโอ้โหตายหมดเลย เอ้ยค้างเออ ไปโอ้สู้ไม่ได้จริงครับผมยอมเลยนะฮะ อันนี้ก็เพิ่ง reset ลีกใหม่ๆสดๆร้อนๆเนาะก็เลยจะอ่า พวกทีมเก่งๆเนี่ยก็จะ เจอเยอะนะครับผมอืม มาเดี๋ยวสู้อีกสักทีมหนึ่งแล้วกันอ่ามันเก่งไปหน่อยนะครับผม <laughs> โอเค คนนี้เป็นไงบ้าง อ่ะมีบินด้วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับผมผมก็ เอากันบินมาใช้บ้างแล้วแหละนะครับผมมาฮะอืม จัดมาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะกันอยู่ไม่อยู่ก็ไม่รู้แหละนะครับผม ลองสู้ดูครับผมนี่กันบินเอาไป แต่น่าจะตายครับผม โอ้เล่นยากจริงนะรอบ พี วี พี หมุนเวียนเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเล่นสักเท่าไหร่แต่ก็ เล่นๆไปเถอะครับผม <laughs> อย่างน้อยก็จบลีกท้องเนียนก็ยังดีนะครับผมได้เก็บ ruby วันละเอ้ยไม่ใช่สัปดาห์ละหนึ่งร้อย ruby ก็โอเคแล้วนะครับผม เอ้ยพัดขึ้นพัดขึ้นโอเค พัดมาพัดกลับไม่โกงครับผมนี่แน่ ยิงอัดป้อมไปด้วย โอ้ยมีการบอทกดแช่แข็งด้วยเอ้ยไม่ใช่กดเอ่ออมตะด้วย save ranger โอ้ยบินก็ มาแล้วโอ้ยกันกันก่อน โอเคได้อยู่ <laughs> อ่ะชนะเพราะ อ่าเล่นในส่วนของ step คืนไปนะครับผม <laughs> แช่แข็งพายุลงลงลูกไฟอัดป้อมไปเนาะ ก็เป็น step ธรรมดานะครับผมใครที่เล่น step นี้ก็ จะพลิกกลับมาชนะได้ง่ายขึ้นอยู่นะครับผม อ่ะทีมนี้เป็นไงบ้างอ่า ไม่ค่อยเห็นบินเนาะไม่ใช่สิอ่าไม่เห็นบินไม่ใช่ไม่ค่อย <laughs> คือตอนผมดันลีกคือเห็นเยอะเลย <laughs> อืม อันนี้คือ ตัวใหม่ไม่เห็นต้องพูดอย่างนี้มากกว่านะ โอเค บินไม่มีเราก็เล่นเป็นภาคพื้นไปเลยครับผม อ่า โคนี่ก็ เอามาเล่นในนี้ก็ น่าจะโหดอยู่ละมั้งนะครับผม มันมีเสาธาตุมืดด้วยก็น่าจะ พอจะยิงได้แรงขึ้นหรือเปล่า อ่า แล้วก็ในส่วนของป้อมมันก็ใกล้ชิดกันด้วยเนาะ เออ skill อันไหน ตัวไหนมันแบบค่อนข้างที่จะข้ามลึกข้ามไกลอยู่แล้วก็น่าจะโดนแบบ เนี่ยถึงฝ่ายตรงข้ามเลย <laughs> จากหน้าป้อมจนถึง อ่า หน้าป้อมศัตรูเลยครับผม โอ้ยผมไม่ไหวว่ะ โอ้โห โดนเผาโดน <laughs> โอ้ยอมจริงนะครับผม ยอมกับเสาไฟจริง อืม ถ้าเป็นรอบปกติผมก็พอสู้ไหวนะ เออ เฮ้ย มันนั่นแหละนะ ทำให้บอทมันเก่งขึ้นหรือเปล่านะครับผม ช่วง อ่า พี วี พี หมุนเวียนเนาะ <laughs> โอเค เก่งเกินนะฮะ อ่ะ รับดาวตกสักหน่อยฮะ นี่ อ่า ผมก็พยายามเก็บให้มากที่สุดแหละ ผมมีช่วงหนึ่งนะ ถ้าจะไม่ผิดผมแบบเก็บน้อยมาก รอบละห้า วันละห้าค้อนนะครับผม <laughs> เพราะว่าตอนนั้นมัน ขี้เกียจเล่นนะครับผม ก็ได้มาเพิ่งจะถึงสองร้อยมั่งตอนนั้น ช่วงต้นเดือน ถ้าจะไม่ผิด เออ หลังๆมาก็ พยายามเก็บให้มันได้มากที่สุดแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆชอบจะบอกว่า คนไหนค้อนน้อยๆเนี่ยมันจะได้ในส่วนของก้อนดาวตกรุ้งเนี่ยได้เยอะอะไรประมาณนี้นะครับผม ผมไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวหรือเปล่า <laughs> แต่ก็เห็นเพื่อนพูดกันแบบนั้นเนาะ ก็อาจจะเกี่ยวก็ได้มั้งนะครับผม เออ อ่ะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับอัปเดต Ruby นะครับผมสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่ สามสิบเอ็ด อ่า อัปเดตสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับผม อ่ะ ก็ได้มาเป็น สองพันสามร้อย ruby นะครับผม ส่วนรอบที่แล้วก็ อ่า สัปดาห์ที่แล้วก็ได้มาเพิ่มแค่ หนึ่งร้อย ruby เหมือนกันนะครับผม ก็น่าจะเป็นประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ruby นี่แหละนะครับผม อืม ก็ถือว่าได้มา อ่า เพิ่มเป็น เก้าสองเก้า เล็กๆน้อยๆอยู่นะครับผม ก็ อีกสัก ประมาณ ห้าหก สัปดาห์มั้ง น่าจะถึงเป็น อ่า สามพัน ruby ได้อยู่นะครับผม อ่ะ ก็สู้ๆนะครับผม ผมก็จะสู้ไปด้วยกันกับเพื่อนๆนะครับผม เพื่อนๆก็สู้ด้วยกันกับผม ก็เช่นกันแล้วกันนะฮะ <laughs> อ่า สู้ๆฮะ อย่าเพิ่ง อ่า มือลั่น มือลั่นแล้วกันนะครับผม ผมก็เกือบจะมือลั่นเหมือนกันนะ ในส่วนของ ไอ ดี เนี้ยนะครับผม ไอ ดี ที่สี่ การเปิด อ่า ruby การใช้ ruby นี่แหละนะครับผม เปิดกาชานี่แหละ ก็คือกระชากเกียร์ <laughs> เออ อยากได้เกียร์ดาบราชาจระเข้มากๆเลยนะครับผม มันก็ เป็นเกียร์ที่โหดนะ ก็เลยอยากได้ แต่สุดท้ายก็ไม่ไปดีกว่า ยั้งใจไว้ ยั้งมือไว้ บิดนิ้วมือไว้ เออ ล็อกมือตัวเองไว้ อืม ก็ล็อกอยู่ อยู่นะ สำหรับผม ไอดีผม แต่คนอื่นไม่รู้นะว่าล็อกอยู่ไหม แต่ถ้าล็อกไม่อยู่ก็ขอให้ อ่า เปิดได้แล้วกันนะ ถ้าเปิดได้ก็ถือว่าโชคดีไป ถ้าเปิดไม่ได้ก็ <laughs> โชคร้ายไปนะผม <laughs> แต่ว่ามันนี่มันก็คงจะไม่มาแล้วมั้งนะผม ในส่วนของ ดาบจระเข้นะผม น่าจะยังไงไม่รู้เดี๋ยว ต้องรอดูอย่างเดียวแหละเพราะว่ามันคนละทีมเนาะ <laughs> แปลกใจเหลือเกินที่แรกบอกว่าจะไม่กลับมาขายแต่สุดท้ายก็เอามากะอ่าแต่สุดท้ายก็เอากลับมาขายเนาะในส่วนของเกียร์ ดาบจระเข้นะครับผมเนาะ <laughs> เออแล้วก็ตู้นี้เหมือนกันเซอร์ไพรส์มากนะอืมตู้โคตรบินนะครับผมมหาบิน เออก็เอามาขายเฉยนะผมปกติมันจะเป็นแสงมืดเก่าเนาะใช่ไหมอ่ามืดหนึ่งตัวแสงหนึ่งตัวอะไรประมาณเนี้ย อ่ามันจะเอามาขายนะผมผมก็ยังอยากได้นะในส่วนของตัวบอสมืดอยู่นะบาวล็อกก็เช่นกัน ไอ ดี ไหนที่ยังไม่ได้ก็ยังอยากได้อยู่นะเพราะว่ามันยังเป็นตัวค่อนข้างที่จะเก่งอยู่มากๆเลยนะผมถ้ามีเกียร์ดีๆด้วยเนี่ยมันยิ่งโหดเข้าไปใหญ่เลยแบกทีมได้เลยนะครับผมผมว่ามันโอเคมากเลยนะ สำหรับพวกตัวเอ่อประมาณนี้นะผมถ้ายังถ้าตัวเกมมันยังไม่แบบว่าสร้าง ตัวเก่งแบบทดแทนอ่าในส่วนของพวกตัว damage พวกตัวเก่าๆเนี่ยได้นะครับผมอืมก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะสำหรับพวกบาวล็อกบอสมืด ตัวพวกนี้นะครับผมเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะโชคดีฮะอ่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมอืมเก็บ ruby ให้มันได้เยอะๆเหมือนกันกับผมค่อยๆไปค่อยๆไปก็ได้นะครับผมนะอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะอ่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ผมก็ขอให้เพื่อนๆช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนแค่นั้นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมสวัสดีครับเอ้ยไม่ลิ้นพันเฉยเลย <laughs> ปกติลิ้นพันนะเออแปลกมากๆเลย บาย
Following the light that sets me.